วันนี้สองศิลปินของเราแวะมาแอวที่ ChiangMai Radio 93.75 เมกะเฮิรตซ์นะคะพร้อมกับสัมผัสอากาศที่ค่อนข้างร้อนนะตอนนี้แต่เมื่อเช้านี้อากาศเย็นรับกันเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าเริ่มเย็นแล้วในบ้านเราหลังจากที่เมื่อวานนี้มีแผ่นดินไหวนิดนึงที่อำเภอพลาวนะคะ 4.1 ริกเตอร์เบาๆคาดว่าคงจะไม่เสียหายมากมายนะคะแต่วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นมากๆในตอนเช้านะคะแต่ตอนนี้โอ้โหแดดจ้ามากๆเลยทีเดียวศิลปินของเรามาถึงเรียบร้อยนั่นคือพัชชาและน้องต้นจาก AF นั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
เพิ่งทราบ
สวัสดี สวัสดีอะไรเหรอ
เพิ่งทราบว่ามีแผ่นดินไหว
ว่ามีแผ่นดินไหว
อ๋อเมื่อวานแล้วหนูยังไม่ถึงเลย
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วค่ะ
มันตีหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
ตีหนึ่งสี่สิบโอ้โห
ค่ะ
ที่พลาวนู่นนะพลาวนี่คือไกลจากเชียงใหม่เหมือนกัน
ค่ะ
คือช่วงเวลานั้นคนกำลังหลับกันก็เลยไม่ค่อยมีใครจะรู้สึกอะไรมากมาย
ก็โอเค
นะคะก็โอเคอยู่นะคะแต่ก็นี่แหละนะคะวันนี้มาพร้อมกับอากาศที่เมื่อเช้านี้เป็นไงบ้าง
อากาศดี
พัชชาแต่งตัวไม่อยากจะบอกค่ะคุณผู้ฟังประมาณว่าถุงน่องถุงน่องมาด้วยนะ
ค่ะ ชินเป็นความชินค่ะชอบใส่เลกกิ้งค่ะ
เป็นความชิน คือทุกที่กรุงเทพหนูก็ใส่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะทุกที่
ทุกที่ everything everywhere คือไปที่ไหนก็จะใส่อย่างนี้ตลอดเวลานะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่เมื่อเช้าเราสัมผัสได้ถึงลมเย็น
ตอน
ใช
แต่มี่นะมีตอนเช้าๆแสดงว่าต้นตื่นเช้าเหมือนกันใช่ไหมลูก
ค่ะ
ตื่นกี่โมง
ครับ วันนี้ตื่นตั้งแต่8 โมงเลยครับ
อ่ะ8 โมงนี่เช้าแล้วใช่ไหม
ตื่นเท่ากัน
ใช่
<laughs> 8 โมงนี่เช้าต้นต้องตื่น6
8 โมง
โมง
โอ้โห
โอ้
หมอกเหมิกนี่จริง
กราบ
กราบขอสวัสดีครับลา
ค่ะสวัสดี
หมอกเหมิกนี่จะมาเลยนะอากาศแบบดีมากจริง6 โมงเช้าถ้ามีค่ะมาคราวหน้าโอกาสดีๆตื่นสัก6
ครับ
โมงจะเห็นอากาศสบายๆจริงๆอากาศหนาวเลยแหละนะคะแต่8 โมงนี่แดดเริ่มมาแล้วล่ะแต่ก็
ใช่แล้ว
ใช่
อุ่นๆเนาะแต่อากาศแตกต่างจากกรุงเทพมากๆเลยได้ข่าวว่ากรุงเทพฝนตกใช่ไหมคะ
ครับ
ตกทุก
ตกทุกวัน
ทุก
วัน
ครับช่วงนี้ตกทุกวัน
วัน ลุ้นไหม
ลุ้นค่ะ
ลุ้นครับพูดเลย
ลุ้นเลยค่ะ
พูดเลยนะว่าลุ้นมากนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรตอนนี้หนีฝนมาอยู่เชียงใหม่อยู่แค่2 วันวันนี้ก็จะกลับแล้วนะคุณผู้ฟังเพราะภารกิจของทั้งสองศิลปินของเรานี่แน่นเอียดจริงๆหลังจากที่ปล่อยซิงเกิลมา
ครับ
รับรองว่าหลายๆคนก็คงจะได้ดูทั้ง MV ของพัชชา MV ของน้องต้นเรียบร้อยแล้วนะคะเริ่ม
ค่ะ
ครับ
ต้นด้วยเพลงของพัชชาโลกใบใหม่ไม่มีเธอเพิ่งจะสังเกตว่าเพลงของน้องต้นกับพัชชาเนี่ยเขาเข้าใจพามาด้วยกันเนาะ
ใช่
อืม
เพราะเพลงคล้ายๆกันนะ
ใช่
เป็นความบังเอิญที่ลงตัวนะ
พูดถึง ที่ลงตัวนะคือความหมายของเพลงเหมือนกับว่ามันเป็นเพลงที่ให้กำลังใจสำหรับทุกคนที่อาจจะเจอความผิดหวังโน่นนี่นี่นั่นมานะคะถึงเวลาก็โลกใบใหม่ไม่มีเธอและฉันก็อยู่ได้โดยไม่มีเธอเหมือนกัน
ใช่ใช่ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะคะถูกต้องที่สุดเลยทีเดียวช่วยกันทำมาหากินกันจริงๆเพราะว่าเพลงนี้คล้องจองกันทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ
คนละไม้คนละมือ
ซิงเกิ ลใหม่ของพัชชา ต้องบอกว่าเป็นซิงเกิลที่มาพร้อมกับลุคใหม่ด้วยนิดหนึ่งนะคะจริงๆเธอจะเปลี่ยนลุคทุกๆซิงเกิลทุกๆอัลบั้มนะคะอัลบั้มนี้มาแนวไหนบอกคุณผู้ฟังนิดนึง
ค่ะ ซิงเกิลนี้คือหลายๆคนจะติด ภาพตอนพัชชาผมสั้นไปแล้วเนาะเพราะว่าตัดผมสั้นมาตั้งแต่
อือหือ
ออกอัลบั้มที่แล้วนู่นน่ะ
อือหือ
แล้วก็ จะมีลุคที่เท่ๆมาพักใหญ่ค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยพอเปลี่ยนเพลงจากแนวที่มันโหดๆเศร้าๆมาเป็นแบบให้กำลังใจก็เลยอยากจะเปลี่ยนลุคให้มันกลับมาดูมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้นใช่ค่ะ
อ่าฮะ หวาน ดูความหวานนิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะดูลุคเป็น
ค่ะค่ะ
lady lady มากๆเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ พันเรียกว่าชุดคุมประพฤติค่ะ
เสื้อผ้าหน้าผมเธอแบบ lady แบบ
คุมประพฤติ
ครบเซตทำไมถึงคุมประพฤติคะเพราะว่า
แต่งกายแล้วจะเดินได้ช้าลงเนื่องจากรองเท้าส้นสูงค่ะ
<laughs> ถูกต้อง รองเท้าสูงมากอ่ะแล้วเสื้อผ้าแบบประมาณว่านะก็คือเป็นแฟชั่นเป็นอะไรที่ดูเข้ากันได้ดีกับพัชชามากๆอ่ะมาละ <laughs> จามมาละนะคะก็คืออาจจะเข้ากันได้ดีกับพัชชาในลุคนี้มากๆแล้วก็ลุคกับเพลงซิงเกิลล่าสุดด้วยโลกใบใหม่
ค่ะ จามจามเล็กน้อย ค่ะ ไม่มีเธอ
ไม่มีเธอ ซิงเกิลนี้เป็นไงบ้าง feedback ดีมากเลยเนาะพูดถึงนะ
ทำให้หลายคนฮึดจริง
คือ
อะไรจริง
ใช่คือด้วย feeling ของเพลงคือมันไม่ได้เป็นลุคของนางเอกอะ
ค่ะ
นางเอกที่แบบเศร้าๆอะคือนางเอกลุคใหม่เนี่ยต้องลุกขึ้นมาสู้โน่นนี่นี่นั่นมากมายคือฉันไม่ยอมอีกแล้วนะฉันจะไม่ยอมแพ้ไม่
ค่ะ จริงค่ะ
ยอมอ่อนแอต่อสู้กับนางร้ายได้แบบเต็มที่จริง
อ๋อ
เราจะไม่รอให้พระเอกเราจะไม่รอ
ขนาดนั้นเลย
ๆเออ
ให้พระเอกมาค้นหาความจริงในตอนที่ 15อะไรอย่างนี้ไม่เอา
ใช่ ใช่ไม่
เราไปแล้วแล้วให้คนหาเอง
ใช
เราจะไม่รอให้ตำรวจมาในตอนท้ายตอนที่ผู้ลงผู้ร้ายตายกันหมดแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
่ ถูกไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาโลกใบใหม่ไม่มีเธอเพลงนี้ทำงานร่วมกับใครอะไรยังไงบ้างคะพัชชา
ทีมนี้เป็นทีมเดิมกันกับที่ทำทนไม่พอเราไม่ไหวแล้วก็จำไม่ได้ใครคือเธอเลยค่ะสองเพลงที่ผ่านมาเนาะ
อือฮึ ค่ะ อืมค่ะ
ก็หลายๆคนก็เริ่มคุ้นเคยแล้วค่ะก็
ค่ะ
รู้สึกว่าจะ enjoy กับการทำเพลงกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พอมาถึงซิงเกิลนี้นี่
<laughs>
อาจจะใช้เวลานานกว่าสองเพลงที่แล้วค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เป็นเพลงมีจังหวะด้วยเพราะฉะนั้นโจทย์มันก็จะแบบไม่ภาพไม่ชัดเนาะแล้วก็
ใช่
อยากจะทำเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกดีจริงๆให้คนฟังเขาแบบ
อืม
รู้สึกได้กำลังใจ
รู้สึกชีวิตมันมีอะไรอีกเยอะ
ค่ะ
นะคะเราจะไปจมกับโลกเดิมๆไม่ได้แล้วต้องก้าวมาในโลกใบใหม่ที่ไม่มีเธอมันอาจจะดีกว่าก็ได้มันอาจจะเจ๋งกว่าก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องค่ะ ใครจะไปรู้ค่ะ
นะคะเป็นเพลงที่หนึ่งที่แบบให้กำลังใจได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะมันก็เลยเกี่ยวเนื่องย้อนมาที่น้องต้นที่กำลังนั่งตาง่วงอยู่ตอนนี้ง่วงไหม
ค่ะ
<laughs>
ง่วงไหมถามจริงนิดนึง
นิดนึงครับ
เนาะพี่เตือนก็ง่วงเราไปนอนกันเถอะ <laughs> คือช่วงบ่ายเนี่ยหนังท้องตึงหนังตาก็มักจะหย่อนได้ค่ะวันนี้ไปทานหมูกรอบมาใช่ไหม
อ่า ใช่แล้วครับ
ใช่
อร่อยมาก
ซึ่งแบบโห
เมฟ
หมูกรอบเรียงตัวกัน ราวกับฟันปลอมเลยทีเดียว
นี่แหละข้อดีของเชียงใหม่อาหารการกินเพียบและราคาไม่แพงด้วยเรามา
จริงค่ะ
อร่อยมาก
เข้าเพลงของเราก่อน
ครับ
<laughs> จากโลกใบใหม่ไม่มีเธอมาถึงเพลงซิงเกิลล่าสุดของน้องต้น
ครับ
เพลงนี้ feedback ดีมากแล้วก็เพิ่งแอบเข้าไปดูในหลายๆ MV ใน MV ของน้องต้นด้วยแล้วก็ในคลิปที่น้องต้นไปร้องสดมาด้วย
ครับ
เวลาร้องสดนี่โอ้โหพลังมาจากไหนเยอะแยะมากมายเลยเนาะ
<laughs>
คือไม่ได้ sync ไม่ได้อะไรสังเกตนะคะว่าเสียงน้องต้นแบบ pure ๆจริงๆเลยทีเดียวนะคะเพลงนี้เป็นไงบ้างน้องต้นซิงเกิลนี้
ขอบคุณครับ เพลงนี้ feedback ดีครับ แล้วก็มันเป็นการเปลี่ยนแปลงทีมงานด้วยครับคือก็เลยใช้เวลานานหน่อยกว่าจะได้
เนาะ ค่ะ นานหน่อยนี่นานเหมือนกันนะ
นานเหมือนกันครับ
<laughs> กี่
เกือบปี
เกือบปีเลยครับตั้งแต่พฤศจิกายน
ปีอ่ะเออใช่ ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วใช่ครับ
จะครบปีแล้วเนี่ยเดือนนี้ตุลาแล้วนะค่ะ
ใช่ ใกล้แล้วครับก็เลย ได้เลิกออกมาแล้วในที่สุดก็เปลี่ยนโปรดิวเซอร์ครับคือได้พี่ปุ้ยดุสิตมาทำให้แล้วก็พี่โอปวีเป็นคนเขียนเนื้อเพลงให้ครับ
อือฮะ ค่ะ สุดยอดมากนะคะก็เลยกลายเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าก็เปลี่ยนแนวเพลงของน้องต้นด้วยนะคะจากจังหวะสนุกสนุกไม่ว่าจะเป็นเพลง Come On เอยหรือว่าจะเป็นเพลงอื่นๆของเราด้วยนะคะเพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งที่
ใช่ครับ
ใช้พลังในการร้องค่อนข้างเยอะพยายามร้องตามเหมือนกันค่ะคุณผู้ฟังหายใจไม่ทันค่ะโอ้โหเฮ้ยจริงนะ
ใช่ดู โอ้หายใจไม่ทัน
มันหายใจไม่ทันอะพัชชาเหมือนเราพัชชาเคยร้องไว้เพลงต้นน่ะ
พัดพยายาม สำหรับเพลงของต้นธนษิต
พยายามนะ นะคะ
สำหรับทุกซิงเกิลที่ออกผ่านมานั้น
<laughs>
Patcha พยายามแกะร้องใช้เวลานาน
นานมากค่ะ
ถือว่าเป็นแต่ละเพลงนี่
ทำไมครับฉีกไม่ออกมันเหนียวมาก
มันไม่ได้อ่ะ
ติวมาแน่นเว้ย
มันเป็นอะไรที่แบบเฉพาะต้นจริงๆนะ
ค่ะค่ะใช้เวลานาน
คือเขาเป็นคนที่ ลมหายใจคือมันไม่ได้อันนี้ไปฝึกหายใจมาแล้วนะฉันจะลองร้องดูไม่สามารถค่ะหมดลมก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะต้อง
ค่ะ
อาจจะร้องยากครับแต่ว่า
ค่ะ แต่ฟังง่ายนะฟังง่าย
ฟังง่ายใช่ครับมันเป็นเพลงที่ฟังง่ายแต่อาจจะร้องยากนิดนึงเพราะว่า
ร้องยาก
คือด้วยความที่เมโลดี้มันค่อนข้างที่จะฟังง่ายติดหูแล้วก็
ใช่
อย่างที่บอกคือต้นพยายามจะ
เออ
เพลงนี้เนี่ยคือตั้งใจเลยว่าจะไม่ร้องให้มันเทคนิคเยอะ
ค่ะอันนี้ขนาดไม่เยอะนะเนี่ย
ก็คือ <laughs> อาจจะได้เรื่องของเลนส์เสียงด้วยครับคือท่อนแรกท่อนแรกๆมันจะต่ำหน่อยแล้วก็
ใช่
แต่ว่าต้องเก็บลมหายใจดีๆแล้วแรกๆร้องสดก็ลำบากอยู่เหมือนกันครับแต่พอร้องไปสักสองสามรอบก็จะเริ่มรู้แล้วเราต้องหายใจตรงไหนเราต้องเก็บขนาดไหนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าฟังง่ายครับมันเป็นเพลงที่ฟังง่าย
ค่ะ ค่ะ ฟังง่ายแค่ขอมาคุณก็ได้ฟังละนะคะ
ครับ
ขอมาคุณก็ได้ฟังคุณไม่ต้องไปแกะร้องใดๆพี่ตึงก็จะไม่จะพยายามท่อนยากๆจะไม่คือชอบร้องเพลงเวลาแบบเปิดเพลงไปด้วยจะร้องไปด้วยอะไรเงี้ยแต่เพลงต้นนี่ปราบจริงๆไม่สามารถจริงๆพัชชานี่ยังพอไหวอยู่นะคุณผู้ฟังแอบร้องคนเดียวนะคะหลังจากที่ผ่านหลายๆเพลงของต้นมาต้องบอกว่าเป็นเพลงหนึ่งที่อย่างที่บอกว่าแฟนๆรอคอยกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ถูกค่ะ จริง
ครับ
แปลกใหม่จากเพลงก่อนๆหน้านี้ของน้องต้นยังไงบ้างสำหรับเพลงโดยไม่มีเธอเราต้องบอกงี้ด้วยไหม
ครับก็ในเรื่องแรกคงเป็นเรื่องเนื้อหาครับอย่างเพลงก่อนๆมายังไม่มีเพลงที่เนื้อหาเป็นแบบอารมณ์หนักขนาดนี้เพลงนี้ก็คือจะเป็นอารมณ์อกหักเลยอารมณ์แบบโดนทิ้งเลยขึ้นมาแบบ
ครับ อืม
ไม่ต้องถามว่าฉันเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยโอ้โหขึ้นมาก็แบบ
อืม หยิ่งเนาะ
ดราม่ามาเลยจ้ะ
หยิ่งมากเลย
ดราม่ามาเลย
เล่นใหญ่มาเลยจ้า
เล่นใหญ่มาเลยแบบ
<laughs> หยิ่งจริงจริงเออ
หยิ่งจริงคือ โดยไม่มีเธอเนี่ย
เออ
มันก็ไม่ได้เศร้าอย่างเดียวครับ
ใช่
คือฟังแรกๆมันจะเศร้าแต่พอไปทำฮุกเนี่ยมันเป็นเพลงให้กำลังใจ คือในเพลงมันก็บอกว่าสักวันหนึ่งเราจะพบคนที่ดี
ค่ะ อืม
อยากให้แบบ ปล่อยให้น้ำตาลบทุกความทรงจำก็คือลบไปเลยเรื่องพวกเรื่องราวต่างๆนานาที่เราเคยมีด้วยกันมาแล้วก็สักวันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ฉันจะเข้มแข็งจะลุกขึ้นมายืนโดยไม่มีเธอชีวิตฉันต้องดำเนินต่อไป
ใช่ ต้องแบบอย่างนี้เลยสุดยอดมากจริงๆค่ะคุณผู้ฟังคือฟังหลายๆรอบเนี่ยคุณผู้ฟังอาจจะแบบว่าจับต้นชนปลายยังไม่ค่อยจะได้ต้องไปดู
ใช่ครับ
MV ถึงจะเข้าใจให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นแล้วก็ต้องดูน้องต้นแบบร้องสดคือเวลาร้องสดๆในคลิปหลายๆคลิปที่เป็นแฟนคลับน้องต้นส่งมาให้พี่เตือนดูนะบอกพี่เตือนดูสิน้องต้นร้องสดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูนะแล้วเราก็แบบโอ้ยเก่งจังเลยผู้ชายคนนี้คือร้องสดจริงๆนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ไม่ได้ลิปซิงยังไงหายใจเธอแบบจัดเต็มจริงๆนะคะคุณผู้ฟังคือซึ่งทำให้ไม่แปลกใจว่าทำไมทุกคนถึงชอบเสียงของต้นต้นคิดว่าเสียงของต้นมีเอกลักษณ์อะไรยังไงบ้าง
เสียงของต้นนะครับก็
อือฮึ
ไม่ใช่เสียงที่คมมากแต่ว่ามันจะเป็นเสียงสักๆแหบๆนิด
อืม
อืม
นึงแต่ว่า
ใช่ไหม
เวลาลองท่อนต่ำๆมันก็จะมีแบบ
มี texture มี
สักๆหน่อย
texture
อ่าฮะ
แต่พอท่อนสูงๆมันก็จะค่อนข้างแน่นอะไรเงี้ยครับ
จริงๆเพลงนี้ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรพิเศษเลย
ใช่ครับไม่ได้ ad-lib ไม่ได้อะไรเยอะมากเลย
สำหรับต้นต้นบอกว่าอยากจะร้องให้มันสบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> แต่ก็ไม่สบายเท่าไหร่
<laughs> ไม่สบายเลยค่ะ
อยากให้ฟังสบายดีกว่าครับอยากให้ฟังสบาย
ใช่ ฟังสบายฟังแล้วให้คิดตามเพลงนี้แล้วคุณจะได้เข้าใจว่าแต่ละเพลงที่เราถ่ายทอดออกไปไม่ว่าจะเป็นเพลงของต้นเองเพลงของพัชชาเองเนี่ยเป็นเพลงที่ไม่ได้ฟังแค่ผ่านว่ามันเพราะนะไม่ได้ฟังแค่แบบเฮ้ยเสียงพัชชาเพราะจังเลยส่วนใหญ่จะไม่ได้ฟังกันแค่นั้นส่วนใหญ่จะฟังว่า
ครับ ใช่ใช่
พัชชามาลุคใหม่นะเพลงนี้เธอ
อ่า
เสียงเธอแข็งขึ้นหรือไม่แข็งขึ้นในที่นี้คือแบบแข็ง
ค่ะ
แข็งแรงแข็งแกร่ง
แรงแข็งแกร่ง ในน้ำเสียงในเนื้อเพลงต่างๆนานาด้วยนะคะแม้ว่าจะจริงๆซิงเกิลก่อนหน้านี้พัชชาหายไปนานไหมนานเหมือนกันเนาะ
ครับ
เอ่อครึ่งปีค่ะ
ประมาณครึ่งปีก็พอ
อืม
ค่ะ
สมควรแต่ว่าเราไม่ได้เจอกันประมาณเกือบ่ปีกว่าๆแล้วล่ะเพราะว่า
ใช ใช่ ปี
<laughs> อะไรนะ
ค่ะประมาณปีกว่าๆประมาณนั้น
หญิง เนาะประมาณนั้นนะคะ
ใกล้ๆกันนะจริงๆเราออกเพลงใกล้ๆกันมาตลอด
อืม ใช
ใช่
่ สูสีกันมาตลอด
มาด้วยกันตลอดเลยทีเดียวแต่ซิงเกิลปล่อยๆมาคล้ายๆใกล้ๆกัน
ครับ
แล้วก็ประจวบเหมาะในซิงเกิลนี้คือเนื้อหาเพลงเนี่ยคล้ายๆกันด้วยใกล้ๆกันด้วยทำให้ น่าจะคุยกันรู้เรื่องไม่ทะเลาะกันใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่ครับ
หนูรักกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมาด้วยกันแบบน่ารักมากเลยเป็นพี่
ต้องคอยเตือนๆกันไม่ให้ล้น
เป็นน้อง
ใช่
ต้องคอยตบๆกันมาหน่อยไปไปไป
พากันออกทะเลตลอดเวลาสัมภาษณ์
ใช่
ขอหน่อยลูกขอหน่อยลูกอะไรอย่างเงี้ยอะไรนะต้นนี้พี่ขอใช่ไหม
ค่ะพี่ก็อันนี้
ต้นอันนี้พี่ขอจริง
พี่ขอมุกนี้พี่ขอพี่ว่าไม่ผ่าน
คุณเฮค่ะ
พี่ว่าคนไม่ขำ
เขามาโปรโมทเพลงให้กำลังใจจริงๆค่ะเพราะว่าแต่ละคนนี้ให้กำลังใจกันดีมากๆจริงๆนะคะซิงเกิลนี้ต้องบอกว่าเป็นการทำงานที่อย่างที่บอกไปว่า
ค่ะ
ขยับขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งของการทำงานเพราะว่าอายุก็เยอะขึ้นเนาะ
ค่ะ
ครับ
พูดถึงซีซั่น
ใช่
AF ในซีซั่นนี้เขาก็ออกบ้านกันละเรียกเอ้ยออกแล้วใช่ไหม
เออเดี๋ยวพี่ไปเข้า
อ๋อ
ออกละ
ห้องน้ำก่อน